สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเซลล์นัทก็พามาชมเป็น Fortuner สองจุดสี่ Legender นะฮะ คันนี้ก็เป็นตัวขายดีของเราเลยครับผม สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับผม นี่สวยๆเลย สปอร์ตสุดๆ ขาวมุกหลังคาดำเป็นรุ่นที่ขายดีเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มีการจัดแคมเปญพิเศษนะครับผม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปและผ่อนแค่ สี่ ปีนะครับผม หรือว่าครับผมเลือกรับเป็นส่วนลดพิเศษแล้วก็ฟรีชุดแต่งไปด้วยนะครับผมก็เลือกเอานะว่าลูกค้าต้องการตัวดอกเบี้ยศูนย์ไหมหรือว่าต้องการแต่งพร้อมรับส่วนลดพิเศษนะครับผมก็ทักแชทมาสอบถามเงื่อนไขกันได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกันเลยนะว่าคันนี้มีการอัปเกรดแล้วก็แต่งตรงไหนให้ลูกค้าท่านนี้กันไปบ้างนะครับผม เริ่มที่ด้านหน้านะครับผม ก็อัปเกรดในเรื่องของชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะครับผมชุดกรอบไฟตัดหมอก จี อาร์ ช่องลมด้านหน้านะครับผมก็อัปเกรดเป็นสไตล์ จี อาร์ Sport ให้ครบหมดนะฮะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วย ตัวอักษร Fortuner สีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถไปด้วยนะครับผม นี่ นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็มีเรื่องของล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับนี่สีดำเงาสวยๆเลย อันนี้ลูกค้าก็เลือกลายเลือกแบบมาเองเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยตัวคาลิเปอร์เบรกแต่งด้วยนะครับผมสวยๆเลย แล้วก็ยางก็เป็นยางลายซิ่งนะครับผมยางดีเซนติครับผมนี่เป็นยางลายซิ่ง ตัวเหมือนลูกศรประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นลายที่ว่า ใส่กันเยอะนะครับผมสำหรับสาย เอส ยู วี นะครับตัวนี้นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็โช้คด้วยครับผมลืมแจ้งไปเลยอันนี้มีการ อัปเกรดในเรื่องของโช้คเป็นโช้คของ Profender ด้วยนะครับผมประมาณนี้ แต่ว่าช่วงล่างก็เป็นช่วงล่าง ลูกค้าไม่ได้มีการโหลดนะครับผมแค่เปลี่ยนช่วงล่างเฉยๆเนาะเป็นแค่โช้คเท่านั้นนะครับผม ถ้าต้องการโหลดจัดทรงก็สามารถโหลดได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ฟิล์มครับผมก็ติดเป็นฟิล์ม Hi-Kool Ceramic ให้เช่นเคยครับผม เกรด Black Knight เนาะรับประกันนานถึง เจ็ด ปีด้วยกันเลยนะครับผมตัวนี้ มีติดตั้งกันสาดนะครับผมกรอบรองมือจับกันรอย Kevlar นะฮะอันนี้ก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อย นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มาตัวนี้ต่อเลยนะครับผม อัปเกรดโลโก้แก้วด้านหลังคาดเอวแบบมีไฟแล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยโลโก้ จี อาร์ Sport นะครับผมตัวนี้ ประมาณนี้เลยสวยๆก็เป็นเซตเต็มของ จี อาร์ กันไปเลยนะครับผม แล้วก็เพิ่ม ความปลอดภัยให้กับตัวรถเรานะครับด้วยตัวสครับเพจกันรอยท้ายนะครับผมนี่ป้องกันการเกิดรอยนะครับที่ตัวรถของเราเนาะ แล้วก็มีดิฟหลัง จี อาร์ ด้วยนะครับผม ส่วนด้านล่างสุดก็นี่ครับอัปเกรดในเรื่องของโช้คเป็นของ Profender นะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แรงนะครับผมแค่หมื่นกว่าบาทเองเนาะ ถ้าใครครับผมต้องการ โช้คที่ขับดีนะครับผมแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย นะครับตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับผมผมขับขี่ดีแล้ว ค่อนข้างชอบเลยเพราะว่าเขาจะเป็น โช้คที่เซ็ตค่ากลางมาจากโรงงานให้เลยนะครับผมสำหรับ เมืองไทยของเราเนาะก็ถือว่าดียอดเยี่ยมเลยราคาไม่ได้แพงด้วย นะครับ <coughs> แล้วก็ส่วนภายในครับผมภายในก็นี่เลยติดตั้งเป็นชุดพรม หกดี รอบคันนะครับผม ประมาณนี้นะครับเป็นพรม หกดี สวยๆนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำทั้งหมดเลย พรมสีดำแล้วก็เดินด้ายสีดำไปด้วยนะครับผม ด้านหน้าก็ติดตั้งให้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ครับผม แล้วก็ครับติดตั้งในเรื่องของกล้องบันทึกข้างหน้าข้างหลังไปด้วยนะครับแต่ว่าเป็นกล้องของ Pioneer เนาะตัวนี้ก็ใช้งานดีเลย นี่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุคันหนึ่งมาก็กล้องเนี่ยก็เก็บข้อมูลไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เกิดเหตุก็มีการคัดแล้วก็เซฟไปไว้ให้อย่างดีด้วยนะครับผมตัวนี้ โอเคเลยเนาะ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ ก็แต่งให้ลูกค้าฟรีนะครับผมสำหรับชุดแต่งเกียร์สปอร์ตรอบคัน นะครับแต่ถ้าใครต้องการแต่งประมาณไหนนะครับต้องการทำอะไรเพิ่มเติมบ้างโหลดจัดทรงเปลี่ยนโช้คใส่ฝากระโปรงคาร์บอนอัปเกรดเบรกนะครับครับผมสามารถแต่งให้ลูกค้าได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ วันนี้ก็ พามาชมประมาณนี้กันก่อนเนาะถ้าใครสนใจไปรุ่นไหนก็อย่าลืมทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะครับผม วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ